กับหมาเล็ก ร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญ
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับของเรานะครับ รายการนักบำรุงทางมืออาชีพนะครับ วันนี้จะพามาพบกับการทำงานของรถเจียรางนะครับ หรือ ฝ่ายการช่างโยธาให้ชื่อย่อว่ารถจร.1นะครับ วันนี้จะพามาพบกับ ผู้ช่วยสารวัตรนะครับ หรือว่าชสมนึกนะครับ ผู้ช่วยสารวัตรงานประแจและเชื่อมรางนะครับผมครับเดี๋ยวพบกับชสมนึกเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ทางชนะครับ ช่วยอธิบายการทำงานของรถจร.1นะครับ หลักการทำงานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลสมรรถนะรถนะครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญชเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้มา ร่วมงานในวันนี้ ก็รถคันนี้นะครับ เป็นรถ คันนี้เป็นรถ ของฝ่ายการช่างโยธานะครับ ได้ จัดหามาในปี 2559 ก็เป็นรถ Milling and Grinding ที่ใช้ทำงาน ปรับปรุงผิวรางรถไฟ หลักๆของการทำงานรถคันนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ระบบคือ Milling แล้วก็ Grinding ก็ใช้สำหรับแก้ผิวรางเชิงป้องกันและ เชิงแก้ไข เกี่ยวกับสันรางเป็นแผลเป็นคลื่นแล้วก็ มีโปรไฟล์ราง นี่หลักการทำงาน ส่วนสมรรถนะของรถก็จะเป็นใช้ เป็นรถที่สามารถ ใช้ในทางรถยนต์เคลื่อนย้ายในทางรถยนต์และรถไฟได้ ก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์หลัก ใช้สำหรับปั่นไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องยนต์สำรองใช้สำหรับทำ ปั่นไฟฟ้าเกี่ยวกับเป็น generator ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานก็จะมี2หน้าจอ ด้านนี้จะเป็นหน้าจอด้านขับเคลื่อน ด้านขับเคลื่อนก็จะมีพวก ครับในส่วนของฟังก์ชันการทำงานของรถจร.1อ่ะด้านจะมีหน้าจอด้านนี้จะเป็นด้านขับเคลื่อน ด้านส่วนที่เกี่ยวกับ การควบคุมรถในระหว่างเดินทางไปทำงาน การ control ต่างๆ และก็มาตรวัดที่เป็นดิจิตอลทั้งหมด หน้าจอหลักนี่ก็โดยรวมเลยครับ main screen ก็จะมีบอก ความเร็วในการทำงาน ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ แล้วก็เกี่ยวกับมาตรวัดต่างๆ น้ำมัน อุณหภูมิน้ำ ในส่วนของเครื่อง truck และเครื่อง generator อันนี้ก็จะ ส่วนหน้าจอที่ 2 ก็จะเป็นหน้าจอเกี่ยวกับในโหมดของไฮดรอลิกไฮดรอลิกทั้งหมดเกี่ยวกับระบบของการเจียราง ของรถควบคุม หน้าจอที่ 3 ก็เกี่ยวกับระบบฟังก์ชันทั่วไปเกี่ยวกับระบบไฟแสงสว่าง แล้วก็ เวลาระบบลม pneumatic ส่วนหน้าจอที่ 4 ก็เกี่ยวกับงานด้านเกี่ยวกับชุด safety ชุดทำงานเกี่ยวกับระบบล็อก ต่างๆที่ใช้ในการ milling หน้าจอที่ 5 เกี่ยวกับ
ครับ
เป็น diagnosis ครับ ข้อมูลต่างๆ ที่ระบบแจ้งเตือนขึ้นมา เวลาทำงานแล้วไม่ปลอดภัย หน้าจอ
ผมขออนุญาตแทรกนิดนึงครับ
Emergency Stop นี่ก็คือเกี่ยวกับระบบต่างๆ ที่ใช้ในการทำงาน
เป็นยืดหรือเปล่า
ส่วนหน้าจอนี้เกี่ยวกับเครื่อง generator ครับ ก็เป็นระบบปั่นไฟไฟก็จะมี
นะ
2 เฟส 3 เฟสแล้วก็ไฟ
ได้ครับ
DC AC
ครับ
ส่วนหน้าจอในการทำงานนั้นก็มีฟังก์ชันประมาณแค่นี้ครับ โดยรวม
ได้ ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับหมายถึงว่าจากหน้าจอตรงนี้ครับเหมือนอย่างเช่นรถเสียนะครับ หรือว่าอย่างเช่น ใบมีดหรือใบเจียนะครับ มันถึงเวลา ที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ มันมีdetect ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ชาวอธิบายครับ
แป๊บนึงครับ
ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับของระบบรถคันนี้จะมีระบบ
ครับ
ตัวซอฟต์แวร์นะครับคอยตรวจจับเรื่องการทำงานที่ผิดพลาด ต่างๆ ก็จะแจ้งขึ้นมา ในช่องของ Diagnosis เนี่ยครับ
ครับ
ข้อมูลทุกอย่างก็จะถูกแจ้งขึ้นมา เราก็จะตรวจสอบโดยการ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกแจ้งขึ้นมาเบื้องต้นก่อน แล้วเราก็มาดู defect ดู effect ครับ แล้วก็ดู remind คือการแก้ไข
ครับอืม
ตามข้อมูลต่างๆนี้
ครับ
เวลาเรารถคันนี้จะดีอยู่อย่างเวลาแก้ไขตรงไหน เราจะแก้ไขได้ตรงจุดครับ เราจะไม่
อืมครับ
หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีข้อมูลทั้งระบบเลยครับ ทั้ง pneumatic ไฮดรอลิกแล้วก็ไฟฟ้า
อ๋อก็คือรถคันนี้ใช้สามระบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีไฮดรอลิกแล้วก็ pneumatic
ครับ แล้วก็ไฟฟ้าทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ
แล้วก็ไฟฟ้า อืมครับ
ครับ ในส่วนของหน้าจอด้าน milling ตัวหน้าจอมอนิเตอร์หน้าจอนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าในการทำงานก็จะมีความลึก และค่า torque แล้วก็ diameter ของ grinding แล้วก็ระยะ ของช่วงทำงานของตัวรถ ในการเริ่มทำงานจนถึงจุดที่เลิกงานระยะ ramp in แล้วก็ ramp out เราตั้งไว้ที่ 3 เมตร ความเร็วในการทำงานก็อยู่ที่ 7 เมตรต่อนาที หน้าจอด้านซ้ายนะครับ เป็นหน้าจอควบคุมฟังก์ชันเกี่ยวกับในการทำงาน Milling and Grinding นะครับ ก็จะมี 4 Channel นะครับ Channel 2 3 4 และ 5 ในส่วนของ 2 2 และ 3 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ของแกน Milling นะครับ จะทำงาน 2 แกน ก็คือแกน Z กับแกน Y แกน Z ก็คือด้านบนสันราง แกน Y ก็ด้านข้างเอวรางด้านในนะครับ ในส่วนของความลึกในการกัดผิวรางอ่ะ ครั้งหนึ่งเราอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3 มิล ในส่วนของ Milling ก็จะใช้ความลึกอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3 มิล ในส่วนของ Grinding เนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัติของตัว PLC ที่คำนวณมาแล้วนะครับ ทั้งแรงกดและก็แรงเฉือน ค่า torque ต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่ตามที่ หน้าจอดิจิตอลเป็นตัวกำหนดนะครับ หยุดก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามทางชอนิดนึงนะครับ ในส่วนของค่า torque ในการเจียรางครับ เราควรจะกำหนดค่า torque ที่เหมาะสมแล้วอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับผมครับตัวนี้
ในการตั้งค่าของรถจร1นะครับ
ครับ
ตอนนี้ของค่า torque ของ Grinding 4 และ 5 เราตั้งอยู่ที่ 72 นิวตันเมตรนะครับ ทั้ง 2 ด้าน
ครับ
แต่ค่าตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเราต้องไปตรวจสอบผิวรางด้านล่าง มีความเรียบ ผิวแค่ไหนครับแล้วเราก็มาปรับได้ แต่ค่าที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้ใช้ที่ 72 นิวตันเมตรครับ
72 นิวตันเมตรอันนี้ก็คือหมายถึงว่ามันก็คือมันเหมาะสมที่จะให้ผิวราง เจียได้เนียนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ผิวรางจะมีความเรียบแล้วก็ อุปกรณ์ที่ชุดทำงานก็จะไม่โหลดมากครับเกี่ยวกับแรงกดที่ใช้
ครับ
เจียบนผิวรางครับ
ครับ ต่อไปครับขออนุญาตให้โชว์อธิบายนิดนึงครับตัว Wheel Diameter ครับตัวนี้ครับก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเช็คได้ใช่ไหมครับว่าตัวหินเจียของเราเนี่ยมันสึกไปเท่าไหร่แล้วมันก็เหลือพิกัดอยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ ของตัว wheel ล้อ grinding เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่าตัว ของใหม่เลยเนี่ยอยู่ที่ 600 มิลนะครับ
ครับ
600 มิลก็จะมีตัว เวลาเราเปลี่ยนใหม่อ่ะตัวเลขดิจิตอลจะขึ้นมาโดยตรงจุด ด้านล่างครับแถวด้านล่าง ก็จะมี 600 มิลแล้วก็ใช้งานได้ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตร
ก็จะหมด หินเจียตัวนี้จะหมดที่ 415 มิล
415
ก็ต้องถูกเปลี่ยนออกครับ
ครับ
ทั้งหินเจียจะใช้ได้ทั้ง 4 และ 5
ครับ
ต้องทำงานไปพร้อมๆกัน
ก็ถือว่า ตัวหน้าจอตัวนี้ก็สามารถมอนิเตอร์การทำงานทั้งการ operate ให้สามารถที่จะกัดผิวรางแล้วก็เจียรางได้โดยที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้เอง แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันด้านล่างครับรบกวนช่วยอธิบายนิดนึงครับในส่วนของระยะทางการดำเนินงานนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นครับ
ในส่วนของหน้าจอทำงานนะครับ ก็มอนิเตอร์ตัวนี้ก็สามารถบอก ระยะทางนะครับ ในการกัดผิวรางว่าวันหนึ่งเรากัดผิวรางได้กี่เมตร ก็จะมีตัว บอกระยะทางตัวเมเตอร์บน แล้วก็ ตัวเมเตอร์ล่าง แล้วก็ระบุความเร็วนะครับ ความเร็วในการกัดผิวรางด้านนี้ ตอนนี้ความเร็วที่เหมาะสมในการของรถจร1ก็อยู่ที่ 7.0 เมตร ต่อนาทีนะครับ
ต่อนาที
ส่วนในหน้าจอเนี่ยหน้าจอการทำงานก็จะมีบอก ความเร็วกับระยะทางหลักๆแล้วก็ตัว ปุ่ม control ต่างๆปุ่ม control ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Milling Grinding แล้วก็พวกปุ่ม Operate การเปลี่ยน Cutter Head แล้วก็การตั้งค่า ความเร็ว ในการหมุนหัว Cutter Head ครับ ในส่วนของปุ่มการทำงานนะครับในปุ่มโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ ชุดทำงานที่จะใช้ในการเคลื่อนรถ ในการ start cycle start cycle stop แล้วก็ตัว reset แล้วก็มีปุ่ม auto แล้วก็การเคลื่อนรถก็ใช้ปุ่ม jog ในส่วน ตรงช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของ milling ใช้ปุ่มเป็นตัว control milling ทั้งหมดและ grinding ในการขึ้นลงในการทำงาน ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ในการเปลี่ยนอุปกรณ์ ขึ้นลงของแกน Z และแกน Y ในการ เปลี่ยนอุปกรณ์และการซ่อมบำรุงแยกชุดทำงานออกมาเพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุง หลักๆก็ในส่วนของปุ่ม control ต่างๆก็มีเท่านี้ครับ ตัว spindle เนี่ยนะครับเราตั้งไว้ที่ 100% เลยครับตอนนี้
100%
เวลาถ้ามีรอยเชื่อมต่อของรางรถไฟครับที่เป็นรางเชื่อมยาวนะครับ
ครับ
เราก็จะปรับไปที่ 110% เพราะว่าจุดนั้นจะมีความแข็งสูง
ความแข็งสูง
หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่มีกล้องวงจรปิดที่ดูจากมุมของ ด้าน CS2 กับ CS3 นะครับที่ดูจากมุมของผิวราง แกน Z กับแกน Y อยู่ด้านนี้นะครับนี่คือ CS2 แล้วก็ CS3 ด้านซ้ายเป็นของชุดควบคุมของชุด milling ในการกัดผิวรางนะครับ
หยุด ทำงาน ครับก็ไปฝั่งนู้นก็ได้ครับก็
ครับตัวเป็นมีดนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัว วงจักรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะสามารถสลับได้นะครับสี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวแผงรองวงจักรนะครับสามารถสลับได้ทั้งหมด8ครั้งนะครับโดยที่เป็นมีดนะครับตัวที่จักรก็จะมีทั้งหมด4เม็ดนะครับแล้วก็เป็นมีดนะครับ ส่วนตัวแผงของวงจักรตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด116เม็ดนะครับเวลาเปลี่ยนนะครับเราก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ1 ชิ้นนะครับจะเรียกกี่เม็ดอีก
เจียนะครับ หรือว่าเรา milling รางไปนะครับโดยที่ขั้นตอนในการวัดนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะนำตัวเป็น plate profile นะครับ เป็นตัววัด โปรกับโปรไฟล์รางนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางไว้บนสันรางนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือจะมีตัว feeler gauge นะครับ feeler gauge ก็จะมีขนาดต่างๆนะครับ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับ ว่าเราจะเอาที่เท่าไหร่นะครับ